โบว์ เมลดา โพสต์ภาพมุ้งมิ้งน่ารักสุดๆเลยจ้า ช่วงนี้เราจะเห็นภาพสาวโบใน Instagram กันอยู่บ่อยๆนะคะ ไม่ว่าทำอะไรที่ไหน ดูเธอน่ารักไปหมดเลยล่ะค่ะ เป็นขวัญใจของแฟนคลับ ความน่ารักพุ่งกระฉูดเลยนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ